เราทำพิซซ่าให้โรงเรียนทุกๆวันศุกร์อาทิตย์นี้เอาไม่เยอะ 30 ถาด บ้านหลังนี้ขโมย information ของเรา 18 18 month
I'll be right back, okay?
Thank you. Thank you. You need something to drink?
Oh, I'm good. Thank you, though, ma'am.
Coke?
No, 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 I'm good. Thank you, though.
Okay.
I appreciate it.
เอากี่แสนดีเพื่อนๆ เอาสักล้านหนึ่งไหมเอาสักรวยเลยนะ เอาแบบรวยเลยซื้อโทรศัพท์ได้20 เครื่องเลยไหมมันเป็นบริษัทใหญ่อะอ๋อของแอรอน
มาแต่เช้า
มาใช่ มาแต่เช้า
วิมาแต่เช้าทำไมไหนบอกเพื่อนๆชี้
ทำพิซซ่าค่ะ เรามี big order ก็เราทำพิซซ่าให้โรงเรียนทุกๆวันศุกร์เดี๋ยวเราจะไปหาหลายๆโรงเรียน
เขาโทรมาหรือยังเขาเอากี่ถาด
อาทิตย์นี้เอาไม่เยอะ30 ถาด
โอ้
ปกติเขาบอก40 ถึง 60 ถาด เพราะว่าเขาบอกว่าทุกวันศุกร์อะทุกวันที่มีพิซซ่าจะเป็นวันที่นักเรียนออเดอร์ lunch เยอะที่สุด
อันนี้ก็คือโรงเรียนของลูกเราเองนะเพื่อนๆเราไปได้เดียวมา
โรงเรียนของลูกเราเอง อันนี้ไม่เขาก็ขอให้เราทำนานแล้วนะทำนานแล้วนะให้เรา example ไปแต่เราไม่เคยทำตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเรายุ่ง เราก็เลยเอาก็เอา
มานี่มานี่มานี่ถาดละกี่บาท
เพื่อนๆ ตอนแรกเขาให้เราถาดละ6เหรียญ79 เซนต์เราบอกว่าเราทำไม่ได้แอรอนก็เคยเลยคุยบอกว่าเอองั้น10 บาทตกลงกันที่10 เหรียญ
Okay.
แต่ว่ามันเป็นถาดกลางนะคะเพื่อนๆ แต่เราไม่ได้กำไรเยอะหรอก เพราะว่าปกติถาดเล็กเราก็ขายเริ่มต้นที่14 เหรียญแล้ว แบบเพปเปอโรนีแบบชีสอย่างเดียวเราก็ขายที่เริ่มต้นที่14กันนี่คือถาดเล็กนะคะ ที่เราทำให้ก็เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนลูกเราด้วยแหละ เขาก็ออเดอร์ของของเราแล้วก็support เขาอะไรอย่างเงี้ยขายเอาความแบบว่าความมัน200-300ต่อวันก็โอเค
เอาขายมัน ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์หมายถึงว่า2 ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะก็โอเค ก็เขี่ยๆกันไป
เราก็ไปจ่ายค่าเทอมให้เอมม่าไง
ใช่ ขายค่าเทอมจากค่าเทอม
ขายพิซซ่าจ่ายค่าเทอมให้ลูกเขาสั่งกี่หน้าเธอพี่เฮียน
มีแค่สองหน้าเพื่อนๆเปปเปอโรนีกับชีสเด็กมันไม่กินเยอะหรอก อย่ากินกาแฟมากไปทำกาแฟ
Do we have to delivery them? เราจะต้อง delivery ให้เขาด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าแต่อยู่ตรงเนี้ยอยู่แค่2 นาทีห่างกันไม่มากมาตั้งแต่เช้าหน้าก็จะแบบมันๆหน่อยเด้อ I'm order too. You ก็ออเดอร์พิซซ่าร้านที่โรงเรียนของลูกนะเพื่อนๆร้านที่โรงเรียน you จะบอกก่อนว่าจะ6 เหรียญเขาก็จะไปแบ่งขายให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะเพื่อนๆ6 เหรียญแต่เขาก็จะมีไปกับสลัดไปกับ juice แล้วก็ไปกับ snack เขาก็จะไปเพิ่มอีกทีนึงโน่นนี่นั่นแต่ you ก็เสียไปแล้วแหละ12 เหรียญของไอเซกกับแดเนียลเพื่อมากินพิซซ่าของร้านตัวเองงงปะ <laughs> ไม่งงนะ
ฉันว่าฉันแคมป์หนักเกินไปนะเนี่ย
นี่นะคะเพื่อนๆเขาจะส่งมาอย่างนี้ Good morning the first group 10:15เราต้องส่งพิซซ่านะเพื่อนๆมี10เขา มี10ชีส10เพปเปอโรนี8โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ประมาณนี้แหละก็เพื่อนๆอ่านเอง
10:15อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะคะ 11:15รวมกันทั้งหมดก็30พิซซ่านะเพื่อนๆเขาบอกว่าปกติมันจะต้องเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งเปิดเทอมมาเนาะ เขาเพิ่งแบบโรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเพิ่ง on the list ก็เลยยังไม่มีคนรู้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราแต่ว่าเราได้ทุกๆวันศุกร์นะคะเพื่อนๆ เราได้ออเดอร์ของโรงเรียนเอมม่านะคะ ทุกๆวันศุกร์ เทอมนี้เขาติดต่อเรามาเนาะเพราะเขารู้จักเรา เพราะว่าเราก็เป็น local อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็donate เงิน แล้วเราก็แบบว่าเวลามีงานอะไรเราก็ เขาขอเราอยากได้ขนมปัง อยากได้นู่นได้นี่เราก็ทำให้เนาะแล้วเขาก็มันจะมีสองรอบนะ มันจะมีเด็กอนุบาลกับเด็กโตอะไรอย่างเงี้ย เด็กโตเขาก็จะกินอาหารประมาณ11:30เนาะอาหารกลางวัน พิซซ่าก็เริ่มออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะรอนก็เริ่มฟูๆออกมาแล้ว เพื่อนๆจ๋าปกติเราจะขายแค่ small กับlarge นะคะ small ของเรามันจะอยู่ที่ 10 inches แล้วก็ large ของเราจะอยู่ที่ 16 inches นะคะ แต่เนี่ย medium นะคะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้จะเป็น medium medium เราจะทำประมาณ 14 inches นะคะ แล้วเขาอยากให้เราตัดปกติ small เราจะตัด 6 slice แต่ว่าเขาอยากให้เราตัด 8 10 slice กับ 8 slice นะคะเพื่อนๆให้เด็กโตแล้วก็ให้เด็กเล็กเนาะเพราะว่าเด็กมันกินไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ออกมาสวยแล้ว perfect มาก ดูความสวยของพิซซ่าแอรอนทำสวยไหมน่ากินมากอันนี้เพปเปอโรนี ตอนนี้เวลา 11 โมงแล้วนะคะ มันจะมีพ่อแม่หลายคนที่เขาอยากจะส่งลูกของเขามาเรียนโรงเรียนที่อเมริกานะคะ เพื่อนๆเราก็ ถ้าใครอยากจะรู้แบบว่าอะไรเกี่ยวกับที่โรงเรียนนะ เพื่อนๆเพื่อนๆแบบคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเราจะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมาดูมาเปิดให้ดูว่าค่าใช้จ่ายของโรงเรียนที่อเมริกาใช้เท่าไหร่ของเอมม่าของไอแซคของแดเนียลนะ เพราะเรามีลูกเยอะนะ5-6คนเราส่งโรงเรียนเดียวกันหมด มันจะมี private school มันจะมีโรงเรียนรัฐอะไรอย่างเงี้ย แต่ละบ้านจะเข้าโรงเรียนไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆประมาณแบบว่าเออถ้าฉันอยู่ตรงเนี้ยโรงเรียนของ you จะต้องเป็นตรงนี้ you จะไม่สามารถข้ามไปโรงเรียนอีกของเขานี่หนึ่งได้เนาะมันเป็นเราก็เพิ่งรู้นี่แหละ แต่เมืองไทยเรา you จะไปเข้าโรงเรียนไหนก็ได้เนาะแต่ที่นี่ เหมือนกับ you จะต้องมี ทะเบียนบ้านนะคะ ว่าอยู่เขตไหน you ก็ต้องเข้าโรงเรียนของเขตนั้นนะถ้าจะเข้าโรงเรียนรัฐบาล ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ สนใจเรื่องโรงเรียนของเด็กของลูกที่อเมริกา อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลงลึก เราจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่ มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับโรงเรียน แล้วกินอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยแอรอนทำพิซซ่าต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ 10โมง11โมง10แล้วแอรอนจะต้องเอาพิซซ่าไปส่ง 10โมง15นะเพื่อนๆต้องให้เสร็จแล้ว แต่เราจะต้องไปช่วยแอรอนขนพิซซ่า
ยูดี้โดนเรียกเข้าห้องแรงแปลว่ามีอะไรบางอย่าง มีอะไรอีกล่ะ
Sit down แอรอนโทรหาตำรวจเมื่อกี้
What?
บ้านหลัง นี้
I gotta go make a coffee.
No explain to her บ้านหลังนี้เราได้แล้ว บ้านหลังนี้ขโมย information ของเรา 18 18 month
Yeah.
18 เดือน
Like $909.
900 990 กว่าเหรียญ
Somebody got a home internet
อ๋อ
from a certain location, and then they've been using internet for 18 months on my account at a house that I don't even know.
For free. And then use
Then I have their house number, I have their address.
บ้านหลังนี้นะใกล้เรา มาก
I have the T-Mobile manager from that store's number and name, and then I'm gonna go to the store, but I'm not gonna go to the store yet because I think it's one of the employees stealing information and then pushing off and getting stuff on people's accounts illegally.
Oh, I think when I got the iPhone or something, probably they say they're thinking I'm an Asian or something. Oh, she not know. She don't know nothing.
So this house in Mary Esther has a home internet at their house that they've been using for 18 months, and it's active currently, and they're still using it on my account.
Active โอ้โอเค อธิบายเพื่อนๆเป็นภาษาไทยพี่เฮียน
พ่อแม่พี่น้องเหตุเกิดขึ้นตรงที่แอรอนมันเป็น military ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีแชร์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 เยอะไปหมดเลย คือแบบว่าคนที่แบบใช้ในไลน์โทรศัพท์มันอะเพราะว่า military มันจะได้ลดราคารายละ10บาท10บาทอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ้าเธอเป็นญาติฉัน ฉันให้เธอ เธอจะจ่ายจาก50เหรียญที่เธอจ่ายเดือนนึง ก็จะได้เป็น10เหรียญหรือ15เหรียญ แอรอนก็เลย add พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีนาโซมีอันนาในนั้นด้วย แล้วมันไม่เคยเช็ค account มันเลย ทุกครั้งที่เราจ่ายออกไป 370 เหรียญต่อเดือน แล้วน้าส้มเขาอยากจะแบบว่าอยากจะ cancel voice เขาเพราะเขาไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เลย pull out information ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่เคยเช็คเลยอ่ะ เป็นปีอ่ะ 18 เดือนอ่ะ ปีกว่าก็แค่จ่าย auto จ่ายจ่ายจ่ายเราไม่รู้ไงบางทีมันง่ายกว่าเพราะว่าเรามีบิลเยอะอะ auto จ่าย pay out มันก็จะเป็น
I think most people have their accounts on auto and they never check them.
Yeah, and then เขาก็จะไม่เคยเช็ค อย่างแอรอนก็ไม่เคยเช็ค ไม่เคยเช็ค วันนั้นก็ pull up in account มันมาเพื่อที่จะ cancel ขนาด watch ฉันที่ฉันเคยใช้อ่ะ เดือนละ10กว่าเหรียญอ่ะ ฉันไม่ใช้มาเป็นปีแล้ว ฉันก็ยังไม่เคย cancel ก็จ่ายเดือนละ15เหรียญ15เหรียญอ่ะ โดยที่ไม่ได้ cancel อ่ะน้าส้มก็จะ cancel ก็ถือโอกาสดูไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยดู เอ้า อันนี้มันคืออะไร เราก็โทรหาน้าส้ม ทุกคนไม่ได้ใช้อีเมลนั้น qpn coco coconut gmail.com โทรไปถามพ่อแม่แอรอนเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยใช้เขาไม่เคยไปเอาอะไรกับ T-Mobile เลย ถ้าเขาจะไปเอาเขาก็ต้องบอกสิ แล้วทุกครั้งที่ you ไปเอาไป sign up หรือไปซื้ออันใหม่อ่ะมันก็จะขึ้นorder name ใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มี order name มัน weird มันแปลกๆ พยายามที่จะ find out ว่ามันคืออะไร เลยก็เลย 18 เดือนนะเพื่อนๆ 900 กว่าเหรียญที่เราเสียไป แล้วทีเนี้ยทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันดีเนาะตรงที่มันสามารถดู location ได้ว่ามึงใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหน you ใช้อยู่ที่ไหนโทรศัพท์อยู่ที่ไหนเนาะมันก็เลย แอรอนอยู่ในโทรศัพท์ประมาณเกือบชั่วโมงเมื่อกี้นะคะเพื่อที่จะโทรหา T-Mobile ว่ามันคือ T-Mobile fail นะเนี่ย เราสามารถ sue ได้เลยนะ พูดเลยเพราะว่าเอาอินเทอร์เน็ตของเราเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปอะ่ะ
เราต้องไป sue ที่สาขาที่เขาเปิด
นี่เอ็กแลน
เดี๋ยวแล้วตอนนี้แอรอนกำลังรอตำรวจมาใช่ไหม
ใช่แต่แอรอนเพิ่งโทรหา sheriff นะคะ ก็คือตำรวจว่า โอเค แอรอนมันบอกว่าน่าจะเป็น one employee ของเขาที่จะ steal เขาว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เอง มันคือT-Mobile
อืมอืม
ที่ฉันอะไปเอาโทรศัพท์ T-Mobile ที่ฉันไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาคงจะเห็นฉันเป็นเอเชียละมั้ง แล้วแบบว่าแบบเวลาเข้าไปใน pooling account ใช่ไหม แล้วไม่ได้log out หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเห็นว่ามีแม่งมีลายเยอะมันเขาอาจจะเออฉันจำไม่ได้หรอกว่ามันอะไรมันคงจะ laughing เป็น มันก็คงจะหัวเราะขำเราเป็นปีอะใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเป็นปีอะเกือบ2 ปีแล้วอะตั้งแต่ March 2022 นะ 18 เดือน
อืม
ฉันจะบอกกับ T-Mobile สาขานี้หรือคุยกับ manager เลยถ้า you ไม่ทำ something หรือเอาเงินฉันคืน ไม่มีความปลอดภัยให้ account ของเราอ่ะ you แล้วฉันจะใช้บริการโทรศัพท์ you ได้ไง มันเป็นเรื่องของเงินทองทองนะเว้ย ใช่ไหม
สู้
เอากี่แสนดีเพื่อนๆ เอาสักล้านหนึ่งไหมเอาสักรวยเลยนะ เอาแบบรวยเลยซื้อโทรศัพท์ได้20เครื่องเลยไหมมันเป็นบริษัทใหญ่อะ sue แม่งเลย sue มา30,000อะ
<laughs> สู้พนักงานด้วย สู้เก่ง
sue sue ชิบหายไว้ว่า <laughs> ที่นี่เขาบอกว่าการที่นี่แบบ sue นี่คือแบบเรื่องธรรมดา กูจะ sue มึงอะมึงทำผิดกู sue มึงอย่าทำผิดเชียวกูจ้อง sue แม่งเลย <laughs> ไอ้ที่ตึกเก่าที่เราทำอะเราก็บอกเขานะว่าเราจะ sue เขาก็เลยให้เงินเรามา ไอ้ตึกเก่าที่เราเคยจอด food truck อะ
ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนพูดถึงเรื่องซูแล้ว
เออไหนๆเรื่องนี้เราเพื่อนๆ
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาเล่าได้ไหม มันมีออเดอร์พิซซ่า
ก็ได้
Oh, I'm just Deputy Biddle of the Oaks County Sheriff's Office. I'm here at a Fire Thai, just conducting an investigation right now.
อ๋อโอเค you ถามเขาแล้วนะเพื่อนๆว่าเขาแบบไม่ I tell my friend in here it's like you cannot give any information yet until the case closed, correct?
Oh, correct. Right now, it's currently an active investigation. We're trying to figure out what's going on here, and it can definitely be accessed once the case is complete. All right.
All right, thank you so much.
Yeah, no problem.
Thank you.
I'll be right back, okay?
Thank you. You need something to drink?
Oh, I'm good. Thank you, though, ma'am.
Coke?
No, no, no. I'm good. Thank you, though.
Okay.
I appreciate it.
<laughs> Thank you.
I'll be back in a couple minutes to go back and talk to the boss just to fill out some more paperwork. It's
All right,
lots of paperwork.
thank you.
No problem.
เดี๋ยว you จะพาไปนะว่าเพื่อนๆว่า you ถามเขาแล้วว่า you สัมภาษณ์ได้ไหม เขาบอกว่าสัมภาษณ์ได้แค่นั้น เพราะว่าเคสมัน active อยู่ แต่เกิดว่า case close แล้วอะไรยังไงเราจะสามารถinterview เขาได้นะเพื่อนๆ So Aaron, so far you fill out application. I talked to the officer. He said he cannot give me more interview. What we gonna do, because it's still active case
Mm-hmm.
open. So from now on, we cannot do anything yet. But if everything done, right, they're gonna give us to the access, tell what's going on.
ไม่ฟัง
ฉันอันเนี้ยฉันคิดว่าเธอสะเพร่าด้วย
สภาพอะไรมันไม่ใช่ความผิดของฉันเลย
เธอมันก็เป็นความผิดของเราด้วยที่เราไม่มอนิเตอร์
อ๋อ
บอกเพื่อนๆด้วยจ้ะ
ไม่ฉันอะเห็นมานานแล้วไอ้นั้นอะแต่คือฉันก็นึกว่าเป็นพ่อกับแม่แอรอนไง
ไม่ได้เอะใจใช่ปะ
ไม่ได้เอะใจเพราะว่ามันก็มีแบบประมาณสองสามคนที่เรารู้จักแล้วตอนนั้นอ่ะพ่อกับแม่แอรอนเขาก็เพิ่ง add เข้ามาเขาบอกว่าเออเขาเอาอินเทอร์เน็ตเราเตอร์นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้อเลนาทำการบ้านได้เพื่อจะให้อินเทอร์เน็ต faster เราก็เลยนึกว่าเป็นเขาเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ pull hard enough แบบเพราะว่าเราแบบเราก็ไม่คิดว่าสิ่งแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเอาจริง
ไม่ควรเกิด
น่ารำคาญอ่ะเออแบบเฮ้ยทำไมอ่ะมึงบริษัทใหญ่อ่ะ you เหมือน Orange เอ้ยเหมือนอะไรนะที่บ้านเรามีอะไร
AIS ใช่ไหมเธอพูด
AIS เหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้แหละแต่คือแค่แบบเฮ้ยเราเอ้ยทำไมมันถึงแบบทำไมเขาถึงสะเพร่าแค่นั้นเองว่าเฮ้ย you เป็นบริษัทใหญ่ขนาดนี้แล้ว you แบบทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วทุกวันเนี้ยเวลา you จะทำอะไรอ่ะมันเช็คได้หมดเลยมันเช็คทุกอย่างได้ทุกอย่างเนาะแค่พัว
IP address เออใช่ใช่เดี๋ยว
name เออใช่
you จะมาอัปเดตนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าโน่นนี่นั่นสำหรับคลิปนี้ก็
แบงค์ร้อยดูมันเอาเงินมาจากไหนเธอคิดได้ดิ
เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลักเงินผัวอีกแล้ว
ใช่ไหมฉันอะดูดิเงินมันอะดูดูดูต่อหน้าต่อตาแม่งเลย
จิกเงินเมียเก่ง
Can you stop?
I just said
Stop taking everything out of my wallet, messing everything up.
I'm not.
Put it back.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
Come on. It's gonna take me forever to fill this out.
Oh, forever.
Yeah, I'm trying to fill this out. You're distracting me.
Oh, you use money for something else? Your money is my no, your money is Mata
เดี๋ยวมัน ก็
You took
money.
หาย
$200 from me yesterday.
No เดี๋ยวคืนนี้ก็หาย มึงหลับอ่ะ หาย หายหมดกระเป๋าแน่ เอาไว้ให้แค่2 บาทบ่นใช่ไหมได้ คืนนี้หาย
ขำๆนะเพื่อนๆ